รถเก๋งผ่อน 4,000 กว่าบาทเข้าใหม่ 1 คันแล้วค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยตัวนี้เป็นตัว NISSAN ALMERA นะฮะ 1.2 E SPORTECH นะคะ ตัวปี 2019 คันนี้ทุกคนได้ปี 2019 เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญข้างในเดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อน ใครที่อยากได้รถเก๋งแบบพี่หนูแค่อยากได้รถเก๋งที่แบบมันผ่อนถูกกว่ามอไซค์อ่ะเอาคันนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะก็จะได้เป็นสีบรอนซ์แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างในดูดิเห็นปะสภาพเอ่ยอะไรเอ่ยจอ Android กล้องหลังแถมให้อีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่อยากได้รถเก๋งผ่อนถูก แล้วก็ได้ปีใหม่ด้วยนะ แถมได้ประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกด้วยเพราะว่าใครที่มาจากคลิปนี้เดี๋ยวให้ประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกไปเลยนะคะสำหรับราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 277,000 บาทค่ะผ่อน 4,000 กว่าบาท 5,000 ต้นตลอดสัญญานะ ใครอยากได้รถไปขับคันนี้โบว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยได้รถปีใหม่ได้อย่างปี 2023 อีกแล้วค่ะทุกคนพร้อมกับจอ Android เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนเงินเดือน 14,000นะคะเงินเดือน 12,000เงินเดือน 14,000เอาไปแค่เนี้ยคือจบแล้วนะ คือได้รถไซส์ใหญ่แล้วก็ได้รถที่ผ่อนไม่แพงนะคะทุกคน 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนดูตัวรถดิ ให้ดูก่อน พอเป็น 1.2 e SportTech นะ แล้วก็ได้ Eco Car ได้ประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกด้วยทุกคนดูดิ รถสวยมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นนะใครที่มีงบผ่อนไม่เยอะโบแนะนำคันนี้นะรถคันแรกเนี่ยเราเอาที่เราพอดีพอตัวก่อน 4,000 กว่าบาท 5,000 ต้นเราผ่อนสบายๆ มีความสุขได้ขับรถไปเที่ยวมีรถใช้ ไม่ต้องมานั่งเครียดกับค่างวดที่มันเกินความจำเป็นของเราไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจคันนี้รีบทักมาเลยนะ เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นน้องปี 19 แท้ให้ warranty เครื่องยนต์เกียร์เบรกด้วยนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับโบได้คันนี้ ขอเงินเดือน 12,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมนะคะ อยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมอยากได้อะไรเพิ่มเติมทักมาที่ฝ่ายขายด้านล่างนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ